สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปรวมภาพเสื้อจิ๋วฉบับลิซ่า BLACKPINK กันค่ะ พิสูจน์ความปังรอบเอว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ด้วยรูปร่างที่สูงเพรียว สัดส่วนร่างกายที่น่าชื่นชมของลิซ่าค่ะ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนางแบบมาตรฐานที่สุดแห่งวงการบันเทิงเอเชียเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอมีเอวที่เล็กอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ การเปิดเผยล่าสุดที่แชร์โดยนักออกแบบ Moo Asava เจ้าของแบรนด์ดังของไทย ที่ลิซ่ามักจะสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้อยู่เป็นประจำค่ะ สำหรับเอวของลิซ่าในตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ซึ่งเป็นไซส์เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ เอส เลยทีเดียว และบ่อยครั้งที่ลิซ่ามักจะสวมใส่เสื้อผ้าที่โชว์รูปร่าง โดยเฉพาะเอวที่เล็กจิ๋วของเธอค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.